กำลังเป็นที่ฮือฮาและเดือดดาลไปทั่วกัมพูชา หลังนายพร พันนา คนใกล้ชิดของนายสม รังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้าน ได้ออกมาโพสต์แฉสนั่นโลกออนไลน์ ระบุว่า ลูกสาวของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีผู้ครองอำนาจยาวนาน โชว์เงินเข้าบัญชีธนาคารต่างประเทศ มหาศาลกว่า 42 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 1,500 ล้านบาทไทย โพสต์ดังกล่าวได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันที เพราะมันสะท้อนความเหลื่อมล้ำที่เจ็บปวด ขณะที่ลูกสาวฮุนเซนใช้ชีวิตหรูหราเหมือนเจ้าหญิง ประชาชนชาวเขมรจำนวนมากกำลังหิวโซ อดอยาก ค่าแรงขั้นต่ำไม่พอแม้แต่ค่าข้าวสารใน 1 เดือน เสียงด่ากระหึ่มโซเชียล มีคนวิจารณ์แรงว่า นี่มันประเทศเผด็จการขายฝัน ลูกเจ้านายมีเงินนับไม่ถ้วน แต่ลูกชาวบ้านไม่มีแม้แต่ข้าวกิน บางคนท้าไปตรงๆ ว่า ถ้าไม่จริงก็เอาหลักฐานโชว์บัญชีมาเลยสิ และอย่างที่คาดไม่ถึง ฮุนเซนไม่รอช้า รีบออกคำสั่งตรงไปยังกระทรวง ICT ให้ระดมกำลังโต้กลับทันที ประกาศว่าเรื่องนี้เป็น fake news เป็นการบิดเบือน เจตนาทำลายชื่อเสียงตระกูลฮุน แต่ยิ่งแก้ก็ยิ่งเหมือนซ้ำเติม เพราะแทนที่จะปิดปากชาวบ้านได้ กลับกลายเป็นเหมือนน้ำมันราดกองไฟ คนแห่แชร์ต่อหนักกว่าเดิม พร้อมถามกลับว่า แล้วทำไมต้องรีบโวย ถ้าไม่มีอะไรจริง นักวิเคราะห์การเมืองชี้ตรงกันว่า นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดที่สุดของกัมพูชา รัฐบาลกอดเงินกอดทองในต่างแดน ขณะที่ประชาชนกอดความจน กอดความอดอยาก เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวฉาว แต่เป็นคำถามใหญ่ถึงความชอบธรรมของผู้นำเผด็จการรายนี้ และอย่างที่ฮุนเซนยืนยันปากแข็งว่าเป็น fake news แต่เสียงสะท้อนจากประชาชนกลับชัดเจนยิ่งกว่า พวกเขาบอกว่า นี่คือความจริงของกัมพูชา รวยกระจุกจนกระจาย
ทางด้านยิมเล็ก พี่เขยของฮุนเซน สั่งซื้อรถยนต์หรูสองคัน มูลค่า 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สงสัยไหมว่า ตระกูลฮุนเซนหาเงินมาซื้อรถยนต์มูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐได้อย่างไร หลายคนสงสัย เรื่องมีอยู่ว่า ฮุนเซนมอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะรงเกือบ 1,000 เฮกตาร์ ประมาณ 3,000 ไร่ ให้กับบุตรชายคนโตของเขา ผู้มีอำนาจแท้จริงเบื้องหลังนายกรัฐมนตรี ฮุนเซนได้ตัดสินใจมอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะรงเกือบ 250 เฮกตาร์ 242 เอเคอร์ ให้กับบริษัทของยิมชัยลี บุตรชายคนเล็กของฮุนเซน เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัว และได้เช่าพื้นที่อุทยานเกือบ 500 เฮกตาร์ 489 เอเคอร์ ของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ นายยิมเล็กเป็นบุตรชายคนเล็กของยิมชัยลี อดีตรองนายกรัฐมนตรี และผู้แทนจังหวัดกำปงจามในสมัยรัฐบาลชุดใหม่ และเขายังถือเป็นเพื่อนสนิทของฮุนเซน เนื่องจากคิมชัยลิน บุตรสาวของเขาแต่งงานกับฮุนมณี บุตรชายแท้ๆของฮุนเซน ยิมชัยลีมีบุตรชายและบุตรสาว 4 คน ได้แก่ ยิมเหลียง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และรองผู้บัญชาการทหารร่วมกองทัพกัมพูชา ขณะที่ยิมชัยลิน เป็นภรรยาของฮุนมณี บุตรชายคนเล็กของฮุนเซน นอกจากนี้เธอยังเป็นกรรมการของบริษัท TEHO International และกรรมการของบริษัท The Bay Condominium Development Company นายยิมลีดดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติกัมพูชา นายยิมลีดดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของ BIC Group ซึ่งมีบริษัทสาขาหลายแห่ง ขณะที่นางสาวยิมวิทซานี ภรรยาของเขา เป็นนักธุรกิจหญิงชาวไทย ที่เป็นเจ้าของบริษัทหลายแห่งในประเทศไทยในปัจจุบัน จะอย่างไรก็ตาม เกมแกมโกงของเขมรตอนนี้กำลังปิดหูปิดตาประชาชนชาวเขมรอย่างหูหนวกตาบอด ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ คนรวยมียศมีตำแหน่งรวยอู้ฟู่ ส่วนคนชนชั้นแรงงานแทบไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ นี่ก็ชี้ให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำอันน่าขนลุกในกัมพูชา ที่คนระดับบนใช้ประเทศเหมือนสมบัติส่วนตัว กวาดทรัพยากรธรรมชาติและที่ดินอุทยานไปเป็นสมบัติครอบครัว ขณะที่ชาวบ้านธรรมดายังต้องดิ้นรนกับค่าแรงขั้นต่ำที่แทบไม่พอเลี้ยงปากท้อง ครอบครัวผู้นำซื้อรถหรูได้เป็น 10 ล้านดอลลาร์ แต่ประชาชนกลับต้องกู้หนี้นอกระบบเพื่อซื้อข้าวสารหนึ่งกระสอบ การผูกขาดอำนาจและผลประโยชน์เช่นนี้ทำให้ประชาธิปไตยในกัมพูชาดูเป็นเพียงฉากละครที่จัดขึ้นเพื่อหลอกสายตาคนนอกประเทศ แท้จริงแล้วคือระบบเครือญาติที่ผูกพันกันด้วยเงินและอำนาจ ทุกตำแหน่งใหญ่ในประเทศไม่ใช่ได้มาจากความสามารถ แต่ได้มาจากการเป็นลูกหลานหรือญาติของใคร ยิ่งนานวัน ความหวังของประชาชนตัวเล็กๆ ก็ยิ่งริบหรี่ลง เพราะระบบที่ผูกขาดเช่นนี้ ไม่เคยเปิดทางให้ใครก้าวหน้าได้นอกจากคนในตระกูลเดิมๆ ประชาชนถูกทำให้หูหนวกตาบอดตามที่เขาต้องการ เพื่อจะได้ไม่เห็นความจริงอันโหดร้ายว่า ประเทศทั้งประเทศกำลังถูกกลืนกินด้วยน้ำมือคนเพียงไม่กี่ตระกูลเท่านั้น
แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกับข่าวนี้ยังไงกันบ้าง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ